โอ้โห ทุกคนเพิ่งรู้ก็วันนี้ว่าที่ประเทศไทยมีทหารพรานที่เป็นผู้หญิงด้วย และที่สำคัญนะทุกคน ฝึกหนักไม่แพ้ผู้ชายเลย สบายดี กับสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองสีสาวลาวสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสีสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยละเนาะและ เอฟ ซี เด้พากันรับชมอยู่ไส อยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ใกล้อยู่ไกลคอมเมนต์บอกสาวสีแหน่เด้อมาพบมาพ้อกันในมื้อนี้เนาะทุกคนสาวสีก็จะพาทุกคนไปเบิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับทหารพรานไทยที่เป็นผู้หญิงนั่นเองเนาะพี่น้อง ซึ่งเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนาะก็ได้มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปสาวสีบอกว่าหญิงแกร่งทหารพรานพร้อมกับคลิปวิดีโอเนาะซึ่งสาวสีได้เข้าไปเบิ่งแล้ว แต่ว่าเป็นวิดีโอที่สั้นเนาะเป็นคลิปช็อตซึ่งสาวสีได้เบิ่งคลิปนั้นผ่านไปแล้วเนาะก็รู้สึกว่ายังค่อนข้างที่จะบ่เข้าใจปานใดบ่ค่อยรู้รายละเอียดปานใดเนาะแต่ว่าสาวสีก็ได้ไป search หาข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์เพิ่มเติมเนาะพี่น้องแล้วเผอิญว่าเห็นคลิปคลิปนี้ขึ้นมา แล้วก็ยังเป็นคลิปวิดีโอเดียวที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งเข้ามาให้เนาะแต่ว่าเพิ่นจะขยายความขึ้นหลายกว่าเก่าแล้วก็อธิบายให้เราเพิ่มมื้อนี้เนาะสาวสีก็เลยว่าจะพาทุกคนไปฟังข้อมูลและก็รายละเอียดไปพร้อมๆกันเนาะว่าจะเป็นแนวใดเอาละเนาะทุกคนเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนั้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะไปกันเลย สุดยอดหญิงแกร่ง
มาทำไมลำบากเลยโห มาทำไม
เป็นทหารค่ะ
เงินเดือนก็น้อยลำบากก็ลำบากมาทำไมวะ
ใจเธอมันได้หญิงแกร่งสุดโหดจบทหารพรานนาวิก
มีเรื่องราวที่ทำให้โซเชียลใจฟูอย่างมาก หลังมีคลิปถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ทำให้ประชาชนชาวเน็ตแห่ชื่นชมและยกย่องสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่า นิตยา แก้วอุดร หญิงแกร่งจากจังหวัดขอนแก่น ทหารพรานนาวิกโยธินหญิงของชาติไทย เมื่อมีนาวาโทบุญเอื้อสุวรรณ หัวหน้าปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ กองกิจการพลเรือน กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ซึ่งมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ชื่อครูเอื้อเล่าเรื่อง ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมเขียนแคปชั่นว่า กว่าจะได้นักรบที่ดีสักคน ต้องใช้เวลาในการฝึกและสร้างสมประสบการณ์ การฝึกที่เข้มข้นจะทำให้นักรบสามารถยืนหยัดอยู่ในสนามรบได้ และอยู่รอดปลอดภัย สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการฝึกทหารพรานหญิงนาวิกโยธินจนสำเร็จจบหลักสูตร หลังคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้ประชาชนชาวเน็ตของไทยต่างแห่คอมเมนต์ชื่นชมในความสุดยอด แม้เงินเดือนจะน้อย ฝึกด้วยความยากลำบาก ทำหน้าที่เหนื่อยและสุดเสี่ยง แต่นิตยาแก้วอุดร สาวจากเมืองขอนแก่น ก็เลือกมาเป็นหญิงแกร่งแห่งทหารพรานหญิงนาวิกโยธิน ฝึกฝนจนร่างกายและจิตใจจบหลักสูตร และก็ได้รับการประดับเครื่องหมายบนบ่าอย่างสมเกียรติ โดยหลายคนก็บอกเห็นแล้วตื้นตันใจ น่าภาคภูมิใจแทนครอบครัว ยกให้เป็นอีกหนึ่งหญิงแกร่ง หัวใจแกร่ง และชื่อของนิตยาแก้วอุดร ได้ถูกบรรจุในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศแล้ว
นี่คนสุดท้าย หามานี่
โอ้เป็นหยังต้องปิดตา
หามานี่ ลืมตามองพี่ ชื่ออะไร
นิตยาแก้วอุดรค่ะ
มาจากจังหวัดอะไร
ขอนแก่นค่ะ
มาทำไม มาทำไมลำบากเลยโห มาทำไม
เป็นทหารค่ะ
ใครบังคับให้มา
ไม่มีค่ะ
เดือนก็น้อยลำบากก็ลำบากมาทำไมวะ รู้ตัวว่าจบ
ไม่ค่ะ
เนี่ยพี่ๆก็มาให้เกียรติกับพี่นะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยังบ่รู้ว่าตัวเองจบโอ้
เป็นคนสุดท้ายที่พี่จะประดับให้
จบจั่งใดเพิ่นบ่ได้บอกบ่
มาดูเครื่องหมายนี้ไว้นะ มันเป็นของสูง
ค่ะ
รักษาไว้ด้วยชีวิตสัญญากับพี่
ค่ะ
สัญญา
ค่ะ
สัญญา
สัญญาค่ะ
เป็นสัตว์เป็นจิตอาประดับ เป็นทหารพรานคนดูไหม
โอ้มอบกันจั่งซี้บ่พี่น้อง
โชคดีน้อง
ขอบคุณค่ะ
โซเชียลรั้วชม
โดยชาวเน็ตก็ระบุว่าสุดยอดหญิงแกร่งนาวิกโยธินหญิงสุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดหญิงแกร่งนาวิกนะ
คนขอนแก่นแกร่งจริงค่ะ สู้ค่ะ เธอเก่งมากๆเลยนะ เสียงหัวใจมันเรียกร้องให้มารับใช้ชาติ ขนลุกจริงๆครับ ชื่นชมมากๆ ฉันร้องไห้ตั้งแต่เปิดตาและคอยย่าน ภูมิใจนะคะ นักรบหญิงมาแล้ว ขอชื่นชมค่ะ ใจมันให้จริงๆ ถึงได้มาสู้ๆ เก่งและเท่มากๆค่ะ น้ำตาไหลเลย ใช่คนที่ยืนอยู่บนซุงที่ทหารพรานผู้ชายแบกไหม เอาจริงผมยังสู้ไม่ได้เลย เท่มาก เยี่ยมมาก สุดจัด สุดยอดหญิงแกร่งครับ เก่งมากค่ะ ขอชื่นชม ใจเธอมันได้ ที่สุดเลยค่ะ เก่งมาก
น้ำตาผู้ชาย ใจ
ไม่ร้องร้องทำเหี้ยอะไรไม่ต้องร้องมีทหาร พี่พี่ก็มาดีใจเห็นไหมพี่วิรัตพี่จรัญ มึงจบแล้วรู้ตัวใช่ไหม มึงจบแล้ว อย่าร้อง มาจากจังหวัดอะไรลูก มาจากจังหวัดอะไรพูดกับพี่ดิ ฮะคุณดินชื่ออะไร อะไรนะ อ่า เองจบแล้วภูมิใจไหม มึงจบแล้วรู้ตัวไหม เองมีสิทธิ์ประดับเครื่องหมายละ
โอ้
เป็นเครื่องหมายของสูงนะ
ตอนจบเพิ่นบ่ได้เฮ็ดพิธีพิหยังคักแน่วะพี่น้อง
รักษาด้วยชีวิตสัญญากับพี่นะ
ป๊าดทีโถ่พี่น้องสุดยอดเลย นับถือน้ำใจอีหลีเนาะเป็นหญิงแกร่งที่ว่า เก่งเนาะมุ่งมั่นในหน้าที่เนาะโอ้โฮสุดยอดหลาย นับถือน้ำใจของสาวเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง ถึงแม้ว่า ถึงแม้นว่าเงินเดือนสิน้อยเนาะแต่ว่าใจเพิ่นรักเนาะพี่น้อง อดทนสู้ทนจนว่าจบป๊าดทีโถ่นับถือใจของเพิ่นอีหลีเนาะพี่น้องเกินร้อยหลาย ขนาดผู้ชายยังฝึกยากเนาะบางคนเพิ่นว่า แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่สาวศรีบ่เข้าใจเนาะพี่น้อง ว่าเวลาที่ว่าจบนาวิกโยธินแนวนี้นะเพิ่นบ่ได้มีการ มีพิธงพิธีอิหยังมอบคักแน่บ่คือแบบว่าสาวศรีได้เห็นคลิปผ่านมาเมื่อกี้เนาะคนที่ว่าจบเพิ่นยังบ่รู้ด้วยซ้ำเนาะว่าเพิ่นจบ จนว่าได้มาเฮ็ดอีหยังก่อนเฮ็ดเหรียญบ่เฮ็ดกายเพิ่นจะฮู้ว่าจบสาวสีก็คิดว่ามีพิธีมอบอีหยังคักแน่บ่แม่นบ่พี่น้อง โอ้ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกสาวสีแหน่เด้อเอาละเนาะทุกคนและนี่เนาะก็เป็นคลิปวิดีโอที่ว่าสาวสีเอามาฝากมาต้อนกันในมื้อนี้นั่นเองเนาะถ้าหากว่าแม่นไผที่ว่ามักคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีแหน่เด้อสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนสาวสีก็ต้องขอตัวจบคลิปกันเพียงเท่านี้ ไว้พบกันในคลิปต่อไปไปก่อนเด้อบ๊ายบายขอขอบใจ